ในขณะที่ผู้ช่วยผู้ว่าการสายสื่อสารและความสัมพันธ์องค์กรธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าตามที่มีข่าวว่าประเทศไทยและไต้หวันนะครับอาจถูกกระทรวงการคลังสหรัฐจับตาว่าเป็นประเทศที่มีการแทรกแซงค่าเงิน เพื่อสร้างความได้เปรียบทางการค้ากับสหรัฐนั้น ขอเรียนว่าธนาคารแห่งประเทศไทยครับได้หารือกับกระทรวงการคลังสหรัฐอย่างต่อเนื่อง เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับภาวะเงินทุนเคลื่อนย้ายในตลาดการเงินโลก พัฒนาการของเกินดุลบัญชีเดินสะพัดของประเทศไทย และความจำเป็นของแบงก์ชาติที่ต้องเข้าดูแลรักษาเสถียรภาพ แบงก์ชาติย้ำว่าไม่ได้แทรกแซงค่าเงินนะครับเพื่อสร้างความได้เปรียบทางการค้า
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ